FC ยกโป้สิ ยกโป้ก่อน สติ
มาแล้ว
ทีวี ไหนโป้สิ ให้กำลังใจลุงสิ อ้าวยิ้มอีกยิ้มอีกบอกเฮ้ยยกโป้ยกโป้ไหนโป้ ไหน นี่นี่นี่
ใน FC ใน FC
แจ๋โอ้โหพี่น้องเต็มเลยของ FC บ่าวไทโซ่นะครับผม นี่คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดนะครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเขาไว้แล้วนะครับผมนี่เกิดมาต้องเลี้ยงคนนะครับผม เอาโคกมา2 ขวดเจ๊
โค้ก2 ขวดโค้กน้อยโค้กใหญ่
เอาใหญ่ๆเอาโคกกับน้ำส้วม
ใหญ่ๆเลยใช่ไหม น้ำโค้กแล้วก็น้ำส้ม
ครับผมน้ำส้วมน้ำแข็งเปล่ามีเปล่าน้ำแข็ง อ่ะไหนมีน้ำแข็งอยู่บ้านน่ะ
น้ำแข็ง10 บาท
น้ำแข็ง10 บาทเอาไปเลย10 บาท เดี๋ยวบ่าวโซ่เป็นคนใจกว้างครับผมเลี้ยงเถอะเลี้ยงไป
เอาเลี้ยงขนม FC ในแม่เล็กน้อยอยู่
กินแล้วมาเร็ว คนละ5 บาทเร็ว เร็วลุงเลี้ยงเร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว
คนไปเอาเลยลูกบ่าวไทโซ่ใจดี
เอาคน10คน10เอาคน10 3 คน 30ลุงไม่มีช่างมันขอให้ลูกหลานได้กิน เอา10 บาทตี10 บาททีวี10 บาทตัน10 บาทไป เลือกเอานะให้เกิน10โดตินะ
ทำยังไงทำยังไง
เออเรียกไวงามดิไวงามดิ ไวงามดิโอ้โหต่ำเกินโอ้โห หัวถึงพื้นเลยพี่น้องตินะครับ เอาคนละ10 บาทเลือกเอา โตจะได้เป็นเด็กดีของสังคมห้ามดื้อห้ามซนตั้งใจเรียนเข้าใจไหม เลือกเอา10 บาท10 บาทเอาแก่ตังค์ด้วย
จ้า
ไม่เซ็นแล้ววันนี้
เออ
พูดมากเดี๋ยวเซ็นเขาได้กันแหละ
เอาไหน เอาในนี้ ในนี้ ในนี้
นะผม
เห็นไหมลูกผมตัดให้ลูกผมเมื่อกี้
30
เออ มันตัดให้เมียบ้างนี่
ฮะ
ตัดให้เมียบ้างดิ
ตัดผมล่าง
<laughs> อ๋อมีผมล่างแล้วเมียแกวะ โอ้ตายแล้วไม่อายเบาที่โซ่นะ
เอาหัวตั้งลง
<laughs> ว่าไปเดี๋ยวก็โดนไม่ใช่น้อยหรอก เห็นเมียเขาไม่พูดเขาพูดมาอายตายเลยนั่นน่ะ นะ
ใช่ไหมจ๊ะเธอจ๋า
โชว์กล้องพี่น้องใส่สดนะครับผม
แต่จ๊ะ คุณถ่ายรูปไว้อยู่เหรอ
อัดคลิป อัดคลิปไปจ้า เด็กเมียคุณนี่จ้า
เท่าไหร่30เป็น90 100
เอา100พอดีเลย
นี่ครับคืออนาคตของชาตินะครับผม
เป็นนะ
100 110 อันนี้
เราต้องสนับสนุนเขาครับพี่น้อง
110บวกนี้ด้วยไหมคะ
นี่ผัวแกยังไม่ได้ใช้หนี้ฉันเลยนะ <laughs> เอ้ยรายนึงยังอ้ำอึ้งเลยขอร้องเถอะ อะไรทำเฉยนะอีกนะ ก็พูดกันให้ฟังบ้างยังเงียบเฉยเลยเหรอ
เป็น110 บาท
เออเอา
110 บาทจากไหน
อันเด
เอากินนมอีกเหรอ
กินนมโอ้ยต้องกินนมอยู่เนาะ
120ไม่ได้ไง
เอาไอ้นี่100เนี่ยหักหัก
FC อีกสองคนอยู่นี่เด้
อ่ะ บาน 10 บาทเลยคน 10 บาทไป
น่าเห็นไหมขอบคุณค่าด้วย
เป็น110 120 130
รวมนี่ยัง
130
นี่อีก
100
25
100วันนั้น100วันนั้นเออนี่เรานี่เรา
ของเราไม่เกี่ยว
เออโอเคเออแล้วไป
พอผมถามคุณหน่อยนี่
ผม
เช้าทุ่งเย็น
ผมอยากรู้แค่นี้แหละว่านี่เราคือนี่เราจบเออ
นี่เขา
เออก็โอเคแค่ผมอยากฟังแค่นี้แหละคุณก็ไม่พูดให้ผมฟังเลยผมก็งงไง
ออกก่อนแค่วันเดียวพูดเรื่องลูกพี่
<laughs> อ้าวก็จริงคุณเงียบหรอกผมก็งง
25เอ้าว่าไปเมื่อกี้130ใช่ไหม155 บาทบวกไปเลย5 บาทเป็น160
โอ้โหฮะเริ่ม
160ขนม5 บาทให้ FC ไปอีกถุงนึงอันแท่งๆเนี่ยเลี้ยงแม่ค้ามั่งสิเขาก็ FC คุณนะ
โอ้แต่แล้วพี่น้อง
ตลอดเลยนั่นน่ะ
ผมได้อะไรเนี่ย โอ้ไอเอ็กมึงขายร้านแกงพูดไปไงรีบเปื่อยดิเออ
170บวกกับแซนด์วิชอีก10 บาทเป็น170
อ๋อกินกิน
170 บาท
เออทอน
โอเค
นี่ให้มาเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
หายหมดแล้วนี่
โอเคครับผมก็เป็นไทยแล้วครับผมเป็นไทยแล้ว
บ่าวไทโซ่ชัยโยใช้นี่แล้ว
นี่ก็ไม่เยอะครับ
ตั้งหัวข้อด้วยตั้งหัวข้อคลิป
25 บาทนะครับผมก็จบๆกันซะเราจะได้เป็นไทยนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านรับประทานอร่อยๆนะครับผมบ่าวไทโซ่เลี้ยงด้วยใจนะครับผม เรามีอะไรก็แบ่งกันไปนะครับ พี่น้อง เราอย่างงบเงียบกินคนเดียวนะครับ ไม่ดีนะครับผม ขอให้ผู้ที่กินก็อิ่มหนำสำราญนะครับผมขอให้บ่าวไทโซ่ก็เลี้ยงต่อ <laughs> ครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมรอครับรอคุณอกุไดนะครับสวัสดีครับ